คู่คู่ใหม่นะฮะของวงการใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
ประกาศตัวกันวันนี้เลย
โอ้ยผมไม่บังอาจไปคู่เขาหรอกครับ
โอ้
อันนี้ก็ถล่มตัวไปหน่อยนะคะ
โอเค
นิดหนึ่ง
ถม ถม
ฮะ
เราออกมาสว่างสว่างกันหน่อย
ถล่มนะ
สว่างสว่างเลยนะ
จะไปแอบกันอยู่ในที่มืดๆทำไมนะฮะ สแตมเองก็โอ้โหเพลงที่เปิดให้เราให้มามาเปิดคอนเสิร์ตในวันนี้เพลงแรกนี่โด่งดังมากเลยใช่ไหมหนู
ครับ
โด่งดังมากๆนะคะเปิดถ้าเป็นแฟนชิลตั้งแต่สิบเก้านะคะจะรู้ว่าเพลงของแซมนะคะคนที่คุณก็รู้ว่าเออคนที่คุณก็รู้ว่าคนตื่นเต้นนะอยู่ใกล้ๆนะคะเขาเข้ามาอยู่ในชิลชาร์ตนานแปดสัปดาห์แล้วแล้วก็ครองอันดับหนึ่งตั้งหก
ขอบคุณมากครับพี่เต้ อืม เออ
week เลยนะคะ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณความกรุณาของทุกท่านที่ไว้ไว้หน้าที่นี้ครับผม ขอบคุณมาก
โหวตเยอะมากจริงๆโหวตเยอะมากจริงๆแล้วก็มี request เข้ามาทุกวันเลยนะคะเยอะมาก
ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่เต้ด้วยนะครับ
นี่แค่ร้องเพลงลูกทุ่งไปเพลงเดียวนี่ลีลาการพูดเริ่มออกไปทางลูกทุ่งแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณามิตรรักแฟนเพลงของเรา
ใช่ เจ็บคอ
และตู่แล้วครับหลังจากที่ได้มา featuring กับสแตมในเพลงนี้แล้ว
ครับผม
เริ่มติดอกติดใจอยากจะมีโปรเจกต์ featuring กันเป็นซีเรียสเป็นเรื่องเป็นราวกันบ้างไหม
เราก็อยู่บ้านเดียวกันนะฮะ
เด้อจริงว่า featuring นี่มันสองแง่สองง่ามพอสมควรเลย
ก็คงจะมี
แล้วเดี๋ยวจะไป featuring กันที่ไหนต่อฮะ
ก็ยัง featuring ที่ที่นี่กันยังไม่หมดเลยนะ ยังมีอะไรให้ featuring กันอีกหลายเพลง
ใช่ใช่
ใช่ครับวันนี้ยังมีอีกหลายเพลงหลากหลายรูปแบบให้เราได้ติดตามฟังกันนะครับตอนนี้เราให้คุณสแตมไปพักกันก่อนดีกว่าครับ
ขอบคุณนะครับ
แต่ทางตู่